กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งแฟนกันนะฮะ นะฮะ โอเค ครับ ครับ นะฮะ จังหวะนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนปุ่มอัดดีกว่า 6 F7 เฮ้ย นะฮะ จังหวะนี้ รอเขาตอบนะฮะ โอ้โห กับเขาไม่ได้เหรอ นะฮะ จังหวะนี้ ชั่วมากตอนนี้ โอ้โห เฟล เราจะมาเฉลยกันนะฮะ นี่โอซา ลงทุนสมัครเฟซใหม่เลย นะฮะ โอ้โห วิธีที่พิสูจน์แฟนนะฮะว่ารักเราจริงหรือเปล่า จำไม่ได้ละ นี่อซา สมัคร พิสูจน์ ว่า นะฮะจังหวะนี้ เนี่ยแหละฮะวิธีจับผิดแฟนนะฮะ นะฮะ นะฮะ จังหวะนี้นะฮะ อีนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็เอาเป็นว่าเท่านี้ดีกว่านะโอเคบ๊ายบาย เอ้ยเขาพิมพ์อะไรมา โอเคเจอกัน